ทีเด็ดจั่นเจา ทีเด็ดจั่นเจา พองจูด
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล นี่คือเสียงผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปดสิบแปด
มื้อนี้ก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งผู้ใดลักไก่ยายแหลม ไปเอามาคืนเด้อ ศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงเด้อ
หยาบกะยับแม่ กินได้จั่งใด
คือซนเกิบนี่ติ แม่นบ่
ปลาในสระยังพอว่า ก้อยกินแซ่บปานหยัง
เออ ผู้ใดลักไปเอามาคืนเด้อ
เรื่องที่สอง
ไผต้มแล้วก็อย่าลืมมาแบ่งผู้ใหญ่กินเด้อเด้อ
เอาเรื่องสุดท้าย
เรื่องสำคัญครับ
กลางเดือนนี้สิมีงานสำคัญนะครับ
คือว่าสิมีงานคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง แล้วก็มีประกวดนางงามโพนแดงนำ ผู้ใดสนใจก็ไปสมัครอยู่ศาลากลางบ้านเด้อครับ
วนเวียนแห่อ้อมเมืองสกลเฮาโอ้ จัดเต็มเลย
จัดไปเลย ครับ
ทางทีมงานเพิ่นบอกว่าสิมีการประกวดนางงามโพนแดงนำ
เข้าใจละกะสิจัดงานคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งอยู่หมู่บ้านเฮานี่เนาะใหญ่เลย มีตั้งสิบเวที สุดยอด ผู้ใดสนใจกะมาสมัครอยู่ศาลากลางบ้านเด้อครับ
เพื่อสิไปเป็นนางเอก MV แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงต่อหน้าองค์เรือเด้อครับ กะขอให้พี่น้องซอยกันเด้อจัดงานซอยกัน เนาะ
รู้เรื่องครับ เข้าใจชัดเจน ว่าสิมีงานคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง และก็มีประกวดนางงามโพนแดงนำ โอเค
สุดท้ายนี่ก็มีคำคมมาฝากครับ
ผู้ใดถ้าเขาบ่แคร์ก็อย่างน้อยก็มีรังแคเด้อครับ
มื้อนี้กะขอจบการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ครับ